คุณอรวีจะพาไปดูกันที่เมียนมาหลังจากมีการเปิดประเทศแล้วแน่นอนครับว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการเรียนภาษาเพิ่มมากขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราก็เคยพูดถึงมีการเรียนภาษาไทยนะครับเพราะว่าอยู่ติดกับบ้านเรา
ค่ะ อืม
แล้วก็มีนักลงทุนไทย
ใช่ค่ะ
นักท่องเที่ยวไทยเข้าไปในเมียนมาเยอะมาก อีกภาษาหนึ่งที่มีความสำคัญครับคุณวีนา
ค่ะ นั่นก็คือภาษาอังกฤษนั่นเอง ซึ่งก็มีความสำคัญอยู่แล้วในสังคมธุรกิจในภูมิภาคหรือทั่วโลกนะคะ
ครับ
ทางเมียนมาเราก็จะไปดูกันค่ะ คุณอรวีจะพาเราไปดูความสนใจในการเรียนภาษาอังกฤษของคนรุ่นใหม่ไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง
Why are you interested in studying English?
English. Uh, I want to be a traveler. I want to travel around the world. I
Our English is the international language. Or by learning the English, we can communicate with the people or around the world.
ในโลกยุคโลกาภิวัตน์อย่างทุกวันนี้นะคะ ภาษาอังกฤษนับว่าเป็นภาษาสากลที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก และภาษาอังกฤษยังถูกบัญญัติไว้ให้เป็นภาษากลาง เมื่อมีการรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกด้วย หลายประเทศในอาเซียนใช้ภาษาอังกฤษเป็นหนึ่งในภาษาหลักหรือว่าภาษาที่สอง แต่สำหรับประเทศที่เพิ่งเปิดรับวัฒนธรรมต่างชาติอย่างเมียนมา ก็อดจะคิดไม่ได้ค่ะ ว่าผู้คนจะมีความตื่นตัวเรื่องการเรียนรู้ภาษาอังกฤษมากน้อยแค่ไหน
หลังจากที่เมียนมาเปิดประเทศนะคะ เราก็เห็นได้ชัดว่ามีความต้องการในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของผู้คนนั้นเพิ่มขึ้น อย่างจากที่เห็นของด้านหลังของดิฉันนี้นะคะ ที่มีผู้คนมากมายกำลังตั้งใจอ่านหนังสือกันอยู่ ที่ห้องสมุดของสถาบันสอนภาษาอังกฤษ British Council ในเมืองย่างกุ้งค่ะ
ถึงแม้ว่าเมียนมาจะเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ และระบบการศึกษาของเมียนมาเคยเป็นที่หนึ่งในอาเซียน แต่หลังจากมีการปกครองระบอบเผด็จการในประเทศ ทำให้ประเทศต้องปิดตัวลง และขาดการติดต่อจากนานาชาติ ทำให้ระบบการศึกษาด้านภาษาอังกฤษต้องถูกตัดขาดจากโลกภายนอกด้วย เมื่อเมียนมาเปิดประเทศ ผู้คนมีความต้องการที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษมากขึ้น สถาบันสอนภาษาอังกฤษ British Council เปิดเผยกับเราว่า คนเมียนมามีความสนใจที่จะเรียนภาษาอังกฤษมานาน แต่ว่าโอกาสไม่เอื้ออำนวย
Well, I think the interest has always been there, uh, but they haven't always had the opportunity.
อือฮึ อือฮึ
Um, I think that uh, uh, it's only in recent years that the, the, the government has allowed uh, the school system to open up to international organizations like ours.
อือฮึ
And so uh, there's now a great demand for English.
อือฮึ คนรุ่นใหม่ชาวเมียนมาหลายคนบอกค่ะว่า พวกเขาอยากเรียนภาษาอังกฤษ เพราะจะได้มีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลมากขึ้น และเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเอง
Everything is in English and we can, uh, I can learn more myself. If I want to know some subject, it's all in English. I can find it online, and if I study English, uh, I can learn more about for it. It can enhance my career, my social network. Yeah, that's why.
และด้วยแรงบันดาลใจที่พวกเขามี ทำให้พวกเขามีความกระตือรือร้นที่จะแสวงหาความรู้
I think people here, I think the students work hard. I think they're very interested in learning.
Mm-hmm.
Um, I think they, they've learned, I suppose, over many decades not to take opportunities for granted. And so I think that um, they're very keen learners, very willing, uh, very open and, uh, and very committed.
นอกจาก British Council แล้วนะคะ เราได้เดินทางไปยังโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษอูมยะคายในเมืองย่างกุ้ง ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ก่อตั้งโดยอาจารย์ชาวเมียนมา เป็นโรงเรียนในชุมชนที่ได้รับความนิยมมากจากคนท้องถิ่นที่ต้องการพัฒนาภาษาอังกฤษ แต่ว่าไม่มีกำลังทรัพย์มาก โรงเรียนเปิดมา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ซึ่งอาจารย์อูมยะคายคุณครูใหญ่ของโรงเรียนนี้ เคยทำงานที่สถานทูตเมียนมาในอินเดีย และจึงลาออกมาเปิดโรงเรียน
So I want to teach my students in our country because so when I was in India, so many young children generation, they speak very fluently. Yes, very confidently. So but in our country, like your country, so so many young children, they are shy to speak. So that is why so I encourage to speak this one.
วิธีการสอนของที่นี่จะมุ่งเน้นเรื่องความมั่นใจทางการพูดและความคล่องแคล่วก่อน มี สี่ ระดับค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงขั้นสูง นักเรียนคอร์สหนึ่งก็หลายร้อยคนอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ส่วนมากเป็นเด็กวัยรุ่น วัยทำงาน จนถึงวัยผู้ใหญ่เลยก็มี ค่าเรียนเดือนละพันกว่าบาทเท่านั้นสำหรับคอร์สเริ่มต้น อาจารย์อุมยะคายเปิดเผยกับเราถึงเทคนิคในการสอนภาษาอังกฤษของเขาค่ะ สำหรับขั้นพื้นฐานนะคะ จะเป็นเทคนิคให้พูดตามและให้จำ การใช้สื่อการสอนจากเจ้าของภาษาเข้ามาช่วยให้นักเรียนพูดตาม การให้นักเรียนพูดและแสดงท่าทางตาม หรือการให้นักเรียนลองทายประโยคจากท่าทางของคุณครู หรือการเล่าเรื่องแล้วให้นักเรียนแต่งเรื่องตามตัวอย่างที่คุณครูเล่ามา สิ่งที่ดิฉันเห็นถึงความแตกต่างของนักเรียนที่นี่และนักเรียนที่เมืองไทย คือเมื่อดิฉันเข้าไปถึงนะคะ เพื่อรอพบกับอาจารย์อูมยะคาย กลุ่มนักเรียนกลุ่มหนึ่งพวกเขาไม่รีรอที่จะมานั่งชวนดิฉันคุยภาษาอังกฤษ แถมชวนคุยเรื่องเมืองไทยและเรื่องการเมืองไทยด้วยค่ะ ดิฉันก็ได้แต่สงสัยว่าอาจารย์อูมยะคายทำอย่างไร ถึงให้นักเรียนไม่อายที่จะพูด กล้าถาม และมีความอยากรู้อยากเห็น
So for a teacher, I, I ask the student, so wrong or right, no problem. As you like, as you like, you speak. So this one is a secret. But never I press the student. You must, you must be like that. No. Freely, they, they say like that, this one.
Okay.
So they, when they come here, so in the classroom, no problem. They, they, they never afraid of the mistake.
ทั้งสองสถาบันสอนภาษาอังกฤษบอกไปในทางเดียวกันค่ะ ว่าแนวโน้มที่นักเรียนเมียนมาที่สนใจจะเรียนภาษาอังกฤษจะมีมากขึ้นมาก เพราะคนรุ่นใหม่ต้องการที่จะทำงานในบริษัทต่างชาติ เพื่อยกระดับชีวิตของพวกเขาให้ดีขึ้น ศักดิ์ชาญแชร์ขพงถ่ายภาพ อรวีแตงมีแสงรายงานจากเมืองย่างกุ้งสหภาพเมียนมา เล
ดูจากรายงานแล้วนะครับก็เห็นได้ชัดนะครับถึงความกระตือรือร้นของคนรุ่นใหม่ในเมียนมาที่สำคัญคือวิธีการสอนของเขาที่คุณอรวีเนี่ยรายงานไปในในรายงานพิเศษชิ้นนี้นะครับว่าจะให้มีความมั่นใจในการพูดก่อน
อืม ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะกล้ากล้าในการถาม
อืม
ในการพูดนะคะ แล้วก็นอกจากภาษาอังกฤษแล้วในภูมิภาคเราก็มีการกระตือรือร้นที่จะเรียนอีกภาษาหนึ่งก็คือภาษาจีนเหมือนกันนะคะ คุณสถาปัตย์เช่นในกัมพูชาก็มีการเปิดคอร์สมากขึ้นในกัมพูชาเช่นกันค่ะ
ครับ ครับ ครับ